สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Happy Station ค่ะ อยากจะมาตามหาคนที่เป็นยอดนักสู้ เพื่อที่จะได้ช่วยกัน และก็ดึงดูดพลังงานดีๆ มาส่งต่อกันหน่อยค่ะ อยากรู้ว่ามีใครที่จะทำให้เรามีทัศนคติที่ดีกับการต่อสู้ในการทำงานในแต่ละวันค่ะ ใครบ้างคะ ที่ประสบความสำเร็จกับทุกๆโปรเจกต์ของงาน แต่ว่ากว่าจะผ่านความสำเร็จไปได้นั้น ก็เกือบหลุด ท้อแท้ บางทีก็แทบจะยอมแพ้ซะ แต่สุดท้ายคุณก็ฝ่าฟันมันจนสำเร็จไปได้ ถ้าให้เปรียบเทียบ ตั้งแต่ตอนที่เราเป็นพนักงานทำงานใหม่ๆ กับตอนนี้ที่เรามีประสบการณ์ในการทำงานมากขึ้นแล้ว เรายอมแพ้กับโปรเจกต์งานง่ายๆ หรือว่าเราดึงดันสู้ทุกทางจนสำเร็จทุกงานบ้าง ถ้าเรารู้ว่าการยอมแพ้คือการยกธงขาวให้กับงานที่เรารู้สึกว่ามันยากมาก หรือบางครั้งถ้าในขณะนี้ตัวเราเองตั้งเป้าว่าจะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันยังไม่ถึงความสำเร็จ แต่สิ่งที่เราจะต้องถามตัวเองก็คือว่า งานทุกอย่างที่เราทำกว่าที่เราจะประสบความสำเร็จ เราจะต้องผ่านอะไรอีกมากมาย เรื่องบางเรื่องบางอย่างดูเหมือนว่าจะง่าย แต่กระบวนการต่างๆ มันก็อาจจะต้องมีอะไรหลายอย่าง และพอสุดท้ายมานึกได้อีกทีนึง บางทีเราก็รู้สึกอ่อนล้า ท้อแท้ จนรู้สึกว่างานบางเรื่องเราอาจจะไม่สำเร็จบ้างก็ไม่เป็นไร ยอมปล่อยมันไป ยอมยกธงขาวให้กับบางเรื่อง แล้วค่อยมาเริ่มต้นใหม่ ลองเลือกงานใหม่ๆ เราคนหนึ่งอาจจะไม่ได้สามารถที่จะประสบความสำเร็จกับทุกๆเรื่อง ทุกๆอย่าง ที่สำคัญไม่เกี่ยวว่าเราสำเร็จ หรือว่าเรายกเลิก หรือยอมแพ้ ที่สำคัญกว่านั้นคือทัศนคติของเราต่อความล้มเหลว หรือความสำเร็จนั่นเอง เพราะคนบางคนถ้ารู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ รู้สึกท้อแท้ และจนวันหนึ่งรู้สึกซ้ำๆ จนยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่างหนึ่ง เคยได้ยินคนพูดแบบนี้ไหมคะ และเรารู้สึกยังไงเวลาที่เราได้ยินประโยคแบบนี้ ไม่ต้องมองว่าเขาทำหน้าแบบไหน เราหลับตาก็นึกภาพนั้นได้ค่ะ คงไม่มีใครที่พูดไปหัวเราะไป ยิ้มไปแล้วพูดคำว่า ฉันเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ฉันเป็นคนขี้แพ้ แล้วหัวเราะอย่างมีความสุข จริงๆแล้ว เวลาที่เราพูดแบบนี้ มันเป็นทัศนคติเชิงลบที่เราพูดกับตัวเอง และเมื่อเราพูดกับตัวเองด้วยประโยคที่มันเป็นลบแบบนี้ คุณคิดว่าสมองจะจำอะไรอะคะ สมองเขาก็จะจำว่าคุณชอบใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณพูดแบบนี้แสดงว่าคุณยินดีและคุณชอบที่ตัวเองเป็นคนขี้แพ้แบบนี้ และสุดท้ายคุณคิดว่าตัวคุณเองจะมีกำลังใจดีๆ เพื่อที่จะกระตุ้นและดึงตัวเองขึ้นสู่บรรยากาศที่มันดีกว่านี้ไหมคะ เราเป็นคนพูด เราเป็นคนกำหนดทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา สำคัญที่สุดคือทัศนคติที่เรามองกับตัวเอง ถ้าเรากำลังพยายามที่จะเสกมนต์เพื่อที่จะบอกตัวเองว่า ฉันเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ อย่าลืมนะคะ เวลาที่เรามองเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จอยู่ณตอนนี้ เราอาจจะมองเห็นหน้าฉากที่มันสวยงามสวยหรู เพราะวันที่เราประสบความสำเร็จอะไรก็ดูดีเสมอค่ะ แต่เราไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง ถ้าลองได้ฟังหรือเคยได้พูดคุย หรือเคยได้อ่าน ถึงที่มาที่ไปของคนที่ประสบความสำเร็จ ทุกๆคนล้วนแล้วแต่พบเจอกับความไม่สำเร็จ ทุกๆคนก็เคยท้อถอย ท้อแท้ เพียงแต่ว่าเขาจะมีทัศนคติเชิงบวกที่รู้ว่าให้พยายามทำต่อไป ให้แก้ไขปรับปรุงตัวเอง และต้องรู้ว่าการที่เราจะบอกและยอมรับกับตัวเองว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จ เราจะเป็นคนที่พูดแบบนั้นกับตัวเองเพื่ออะไรคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือพยายาม พยายามต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไม่มีใครที่ทำครั้งแรกและประสบความสำเร็จเลย หากเรื่องราวเหล่านี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามองทุกๆคนแล้วทำไมมองตัวเองว่าฉันถึงจะไม่ประสบความสำเร็จสักที คุณต้องมองและรู้ว่าวันหนึ่งก็จะเป็นวันของเรา ทุกๆคนมีโอกาส เราเองก็เช่นกัน ถ้าเรารู้สึกว่าเรายอมรับได้กับทำอะไรก็ไม่เคยดี ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ นั่นคือนิสัยของคนขี้แพ้ และถ้าคุณยอมยกธงขาวให้กับทุกเรื่องในชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จได้ยังไง และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ชีวิตคุณจะหาความสุขได้จากที่ไหน เพราะฉะนั้นเปลี่ยนทัศนคติค่ะ มองทุกอย่างเป็นเรื่องที่คุณฝ่าฟันไปได้ และคำพูดที่คุณจะต้องพูดติดปากตัวเองเสมอคือ ถ้าคนอื่นทำได้ เราก็ทำได้ ปลูกฝังความคิดดีๆกับตัวเอง และพูดกับตัวเอง ด้วยความรู้สึกมั่นใจในตัวเอง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้ เราเกิดมาเพื่อชนะทุกสิ่ง และที่สำคัญต้องชนะใจตัวเองก่อนค่ะ เราจะเป็นกำลังใจให้ตัวเอง และเราก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ดึงดูดพลังงานดีๆ และเราก็จะมีทัศนคติที่ดีต่อความสำเร็จ เราจะไม่อยู่กับคำว่าพ่ายแพ้ไปตลอดชีวิต แค่ครั้งเดียวก็เกินพอแล้วค่ะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ